สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
มื้อนี้ก็มาอีกแล้วเด้อค่ะ พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำ เมือบ้านหาแม่ย่าว่าสิพาพี่น้องไปเฮ็ดของหวอกของหวานกินอยู่ค่ะ ไปนาเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ด ก็เลยกลับมาบ้านละค่ะ ไปเล่นนำแม่ย่ากับพ่อปู่ พาพี่น้องมากินข้าว แม่อุดำก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ผัดหมูของเราคือเก่านั่นแหละค่ะ ผัดคะน้าใส่หมู ไข่เจียวเนาะค่ะ แล้วก็แจ่วกะปิเนาะค่ะ ต้มหน่อไม้ไล่เฮาที่เฮาไปหามานั่นเนาะค่ะ กับซุปผัก นี่ก็เป็นลาบเนื้อ ซุปหน่อไม้ส้มว่างหัน แล้วก็ตำปลาแดกที่สาวเฉิ่มตำไปนั่นแหละเด้อค่ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้อง พากินข้าวกินน้ำอยู่นี่ล่ะเฮาเฮ็ดเวียก แต่ว่าเวียกหลายบางเทื่อกะเฮาก็ถ่ายทำไปนำแน่ละเนาะค่ะ ก็บ่อยากถ่ายหลายกะนั่นล่ะ พี่น้องก็เลยจะเห็นคลิปกิน สาวเฉิ่มมันก็ปกตินั่นแหละค่ะ กินเช้ากินแลงค่ะ ปกติอันคนให้กินสามคาบ แต่ว่าสาวเฉิ่มมีเวลากินข้าวแค่สองคาบนะคะ แต่ละมื้อ เอาเด้อพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ แล้วกินหยังอีกบุ ส่วนเห็ดอีหยังเขาก็ได้เอาเข้าตู้เย็นไว้ ไม่กินหลาย
ครับ
เอาไปให้พี่น้อง หน่อไม้เอาไปเพิ่นแกง ผู้ใดก็ตื่นเต้นเนาะ เพราะว่ามันบ่เคยเห็นหน่อไม้ เอ้า มันบ่เคยเห็น บ่ค่อยเห็น มันบ่เคยเห็นนั่นหน่อไม้ไร่ เพราะว่าบ้านสาวเฉิ่มบ่มี เอาครีมไปขายอีก หมู่บ้านในหมู่ดำค่ะ ใส่ครีมกับสาวเฉิ่มหมดล่ะ ผู้หนึ่งมันใส่ถือมันก็บอกต่อกันเนาะ
เห็นผลเนี่ย
เห็นผลที่เหลือ หน้ามันดีขึ้นตั้งหลายเลย เอาครีมไปส่งเพิ่นหกชุดมื้อ บ่พอหนึ่ง เรียกขึ้นมา เอาเซรั่มกับอันสบู่แบบบ่พอ กันแดดก็ใส่ดีบัดนี้มันติด กันแดดมันก็ใส่แล้ว อันใส่แทนแป้งเลยเนาะค่ะ จ้ำมะเขือเข้าไปเลย ผักติ้ว จ้ำบุ้มบุ้ม ถ้วยปลาแดก ถ้วยปลาแดกเป็นอุ่นใจ สมไม่ไรดีปะ กินให้โดนเด้อนี่พี่น้อง สิเห็นอยู่ว่าเขาโดนเติบ น้องสูงมันก็อ่อนอยู่เนาะ หน่อไม้บ้านเฮาก็อ่อนอยู่ แต่ว่าอันมันแปลกกันตรงไหนติค่ะ ตอนเฮาสับนี่นะ ตอนเฮาสับนี่เป็นแข็งๆ ข้าวต้องเฮากินได้แท้ๆ เลย อ่อน ใจยังอยากไปเก็บอีกอยู่
หาไว้ หามือ
ใจเย็นๆ เตี้ย
ดีบ่ดีเห็ดปวกนั่นจะลอยออกนะ
อ่อมแห้งว่ะ ครับฝนยังตกดีปานนี้แล้วก็เอาของสิกะ อีกบ่โดนดอก มันก็คงจะออกละเฮ็ดอันปวกเนาะ จะว่าบ้าง
ออกแค่
ส่วนหลายมันเป็นน้ำไม่อย่างนี้ก็คือน้ำไหล
หืมออกครับ แค่พักในหมองดินเนี่ยคือ
จำปลาแดกพี่น้องหมึกแตงอ่อน ทำไมให้งั้น ตำไปให้หมูกินน้ำเนี่ยแม่ตำให้ คักคัก ดาวห่างแห่งบ่ค่อยได้กินปลาแดกอยู่แล้วเนาะ บ่ค่อยได้กินปลาแดกแบบจังซี่ มีแต่คนติดใจ ปลาแดกข้าวคั่วย่างไปหากินบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง คิดว่ามีมันก็บ่กินอีกนะ
เฮ้ยพร้อมนี่
หืม
เพิ่นเฮ็ดข้าวคั่ว ปลาแดกข้าวคั่วเพิ่นบ่เฮ็ด
มันหลับเพิ่นบ่เฮ็ด
เพิ่นบ่เคยเฮ็ดนี่แหละเว้ยยันเน่าทีแล้วเพิ่นบ่เฮ็ด
บ่เน่าละมันจะเป็นปลา3-4 เดือนมันก็ต้องกินละ ซ้ำปลาจำ มื้อนี้น้ำใหม่กับปลาแดกแสงหมูเนาะกับอันแก้วกะปิ ครับ แม่กับพ่อก็คือเนื้อหลับ คือพี่น้องเบิ่งสาวเฉิ่มกินนี่แหละ พี่น้องก็สิว่า เรากินนี่เป็นตาแซ่บนี่เฮ็ดกินก่อน อันนี้คันพ่อกับแม่เราไปเปิดเบิ่งเห็นเพิ่นกินลาบ เฮาก็อยาก <laughs> เฮาก็อยากคือกันนะ แซ่บหลายค่ะ ต้มหน่อไม้ หน่อไม้หยังก็แซ่บ แล้วเคยกินหน่อไม้สังไพรบ่ เนาะ สาวเฉิ่มก็ยังบ่เคยกินนะ หน่อสังไพรน่ะพี่น้อง เพิ่นเอามาแกงให้อ่อนซั่น
โอ้ หลาย เคยเห็นที่กิน
หลายแล้วก็กิน ผมไม่ได้ปลูกหน่อไม้อันนี้ แล้วกินกันอย่างหน่อไม้กัน ย่างเข้าหลังบ้านแล้วค่ะ มันไม่ตู้ หน่อหนึ่งก็แกงเหมือนเฮือนแล้วค่ะ เฮานี่มักเฮ็ดอีหลีนี่เนาะ กินข้าวมีแจ่วปลาแดกแล้วก็ตำแจ่วกะปิอีกพุ้นเด้พี่น้อง ผักติ้ว
อยากฟัง
คิดว่าร้านค้ามันกับผักติ้วมอนนี่มันขาย ไปยามเบิ่งมื้อนั้นก็สมอยู่ที่ผักติ้วอันที่ว่าเฮาว่าผักติ้วมอน คนกินข้าวแซ่บพี่น้อง กินตอนแรกก็หิวตอนนั้น คนคือคนกินข้าวบ่แซ่บคือแม่ย่าเขาเสริมบ่ ตื่นขึ้นมาเราก็บอกว่าเราบ่อยากข้าว
ครับ
เรามาเล่นนำแม่ตั้งแต่ค่ะเรามาเล่นนำแม่เราเติมตั้งแต่ แม่ชวนกินอะไรกินนี่เราก็บ่กินหยัง ต้องคนกินหน่อยเนาะ ต้องบ่อยากกินข้าวเลยนี่ ต้องกินหน่อย
อืม ครับ อืม
แซ่บขนาด
ไม่ต้องหั่น
เขาแม่น เขาแม่นเราเป็นผู้เฮ็ดแนวกินเนาะ ข้ามยามแลงจ้ะ ก็สิบ่ได้ไหวดอกพี่น้องเพราะว่าหยังติ เฮ็ดได้กินเจ้าของแล้วก็ต้องเฮ็ดแนวกินให้ผัวพร้อม เพราะว่าผัวก็กินอีกแบบนึง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ผัดหมดป่ะ
เบิดละ
กินให้หมดเลย มันกินบ่หมดก็ค้างไว้อีก เต็มตู้เย็น ความสุขก็หาเงินมา ซื้อแนวกิน
แซ่บคักหลาย ตัวนี้แก่หน่อยนึงเนาะ หน่อไม้นะ
เอาบอกกระเดี่ยงนอตำเนี่ย
อืม
ไม่ได้นอสูง
จะใช้หน้าตั้มหน้าตั้มจะแซ่บวะ
ตอนนั้นฮ้อนต้นฮ้อนว่าเขาเนี่ย
หน้าตั้มนี่
น่าซ้อมเด้อนั่นน่ะ
อืม
น่าซ้อมเอาไว้ ซ้อมแบบอ่อนๆ
ก็ถือว่ามันอ่อนที่มือเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ามันอ่อน ว่า ผสมเอาตัวน้อยเหงา เห็นอยู่ในคลิปนะ ผมไปหาเอาต้นนอโพ่นจอม ปลายมันบักโพ่น ฮะ
เขาไปหาบักเหลือมมันมัดบักกอมัดหอคอน
อืม
พาไปหามัน10หน่วยละ10 บาทนั่นเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงเลย
ว่างั้น
บักกอ อันที่ว่าที่เอาเป็น กอรัดมาบักหยัง
อืม
พากันเคย แล้วมาต้มไหมเออแล้วก็บักเหลี่ยม
มันก็ละ
ผมมาใส่ถุงใส่ถุงไปนะขี่ซาเล้งออกมาแล้ว ต้มให้พร้อมสินะ เลาะขาย
ใกล้เลยเนี่ยใกล้ห่อเขาแล้ว
แก่ได้ไหมวะมันอยู่ไปไหมเขาแล้ว
ปีนั้นฉันไปอาหารห่อเขาละ เขาไปวัดมาแล้วเขาขี่ไปหาเห็ดนะ เนาะ
อืม นะส่งห่อคนนี้คนนี้อันนี้ห่อคนหน่อย
อืม ดีจ้าเหรอ
มาปิดเบิด
อิ่ม คำว่าเป็นท้องแตก
บัวบ่เจ๊
พี่น้องบอกให้ว่าบอกให้ลดน้ำใหม่อยู่
เมนูมันต้องใหม่อย่างเดียว
มีแต่เมนูน้ำใหม่ อืม คนมากกินนะ
น้องใหม่หน่อยที่เป็นดอกไม้ของน้องใหม่
อืม
ที่ว่าไปกินด้วย อุดรนะ
น้ำใหม่ล่ะ รู้สึกกับน้ำใหม่ห่วง
น้อยเนาะแซ่บดิ
น้อยน้อย น้ำใหม่ห่วง ไม่เคยเห็นจะคือน้ำใหม่ห่วง มึงมาอยู่ของผมมันน่ะน้ำใหม่ห่วงปุ๊บ เฮ้ยฉันว่า
เลยเอาพันนี้บ่
อืม
แต่ว่าอันเดียวกันเบิดนะ
มันแม่น
เห็นปะ
อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ค่ะพี่น้อง กินข้าวน้ำข้าวซ้ำปลานำกันเนาะค่ะ ข้าวแลงบัดนี้พี่น้อง ข้าวแล้วก็พักผ่อนค่ะ เมื่อใดไปหั้นไปนี่ก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้ออกไปนั่นล่ะค่ะ เมื่อใดบ่ออกไปก็เฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง อยากให้ถ่าย อยากถ่ายอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็มีแต่คลิปแบบซ้ำจังซี่ สาวเฉิ่มกันเลยว่าบ่ถ่ายดอก เฮาก็เฮ็ดเวียกไปนั่นล่ะ คันบ่เฮ็ดก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นก็บ่ได้เนาะค่ะ ต้องเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้อง เอาละเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ